ในที่สุดก็ ถึงวันของเราอย่างเต็มที่แล้ว
ครับผม
ค่ะยังไงดีคะ
โอ้สำหรับผมนะครับก็ ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆแล้วที่แบบวันนี้ได้มาถึงแล้วครับก็เป็น fitting อย่างทางการนะครับแล้วก็ได้ ใกล้ที่จะเปิดกล้องแล้วครับก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็พวกผมจะทำให้ดีที่สุดเลยครับ
ครับก็สำหรับก้องก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับแล้วก็แบบคิดว่าแบบเพื่อนพี่พี่เพื่อน เพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนก็แบบตื่นเต้นเหมือนกันที่แบบจะได้ แสดงในโปรเจกต์นี้ครับก็ ช่วงที่ผ่านมาพวกเราก็แบบเวิร์กช็อปแล้วก็แบบมีเรียน acting ด้วยมีเวิร์กช็อปด้วยแบบหนักเลยก็ พวกเราก็แบบอยากจะทำให้แบบออกมาดีที่สุดครับยังไงก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
อืมเป็นไงเมื่อกี้ fitting
เมื่อกี้ fitting ก็
สนุก
แต่เป็นคนเขินนะ
อืม
จริงเหรอครับ
มันเขินตรงไหนของกล้อง
ก้องเหรอ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไงพี่โทยังไงคะเราไม่เขินหรอ
นิดหนึ่งครับ
เออตรงไหนตรงไหนที่มันเขิน
ตรง ตรงที่ถ่ายรูปครับ
fitting <laughs> ก็คือถ่ายรูปแล้วแบบ
อ๋อครับ
คนเยอะคนเยอะก็เลยเขิน
คนเยอะเกินครับ
กรีดเขินตรงที่พี่ๆเชียร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ่ะจริงๆคือเรากลับมาแบบว่าได้ใส่ชุดนักศึกษาเนอะเพื่อเตรียมแบบว่าเข้าโปรเจกต์นี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ของน้องก้องน่าจะผ่านมาไม่นานใช่ไหม
ใช่ครับก้อง
ยังใส่อยู่
ยัง
ยัง
ตอนนี้
ใส่อยู่เออ
ใส่บ้างครับ
ตอนนี้ กล้องใส่เสื้อช็อป
ไม่มันร้อนเสื้อช็อปใส่ไม่ไหวใส่ชุด
อ๋อ
และระหว่างเสื้อช็อปกับเสื้อนักศึกษาสีขาวไหนชอบมากกว่ากัน
ผมเหรอครับ ชอบน้องคู่ครับ
ไม่ถึงชอบของน้องก้องใส่ชุดนักศึกษา
ครับ
หรือว่าชอบน้องกล้อง
หรือใส่ชุดช็อป
ใส่อะไรก็ชอบหมดครับ
ยังไงคะ
อ่ะจากจากจากที่แบบว่าเวิร์กช็อปมามีแบบตรงไหนที่เราหนักใจบ้างไหมเอ่ย
ครับตรง
ที่หนักใจเหรอครับ เอาเป็นที่แบบกังวลนิดนึงได้ไหมครับ อาจจะเป็นเรื่องการพูดเพราะแบบ รู้สึกว่าแบบกล้องก็เพิ่งถอดเหล็กมารู้สึกว่าแบบยังไม่ค่อยชินกับการพูดเท่าไหร่
ครับสำหรับผมนะครับก็
แล้วก็แบบพูดเร็วไปนิดนึงด้วย
ครับสำหรับผมนะครับก็มีกังวลเรื่องการพูดแล้วก็การใช้ voice ครับเพราะว่ารู้สึกว่าภาษาไทยผมยังไม่ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับก็จะไป อ่าน หนังสือ ภาษาไทยเยอะๆครับแล้วก็
ภาษาพาที
พูดให้ใช้วรรณคดีลำนำใช่ครับ ก็จะพยายามให้ดีที่สุดครับแบบในการเรียนรู้ภาษาไทยมากกว่านี้ครับแล้วก็ การพูดก็อยากให้มีบีท ตามพี่หมื่นฟ้าครับเพราะว่าการพูดแล้วแบบอะไรที่เล็กๆและมีรายละเอียดเยอะๆก็จะพยายามทำให้เหมือนพี่หมื่นฟ้ามากที่สุดครับ
มันมีคำไหนที่รู้สึกว่ายังไม่คล่องปากบ้างไหมคะเท่าที่แบบว่าเราเราลองฝึกพูดมา
ไม่ มีเยอะเลยครับ <laughs> มีเยอะเลยครับ เอ่อ ก็มี เรื่องของเอ่อ การพูดเป็นประโยคครับบางครั้งผมไม่เข้าใจประโยคอย่างนี้ผมก็จะพูดสลับไปสลับมาอย่างเช่นแบบ อ่ามีบทหนึ่งนะครับที่ พี่
ตอนที่เราลองเวิร์กช็อปแล้วเราก็แบบมีแบบลองเอาบท
เอ่อ สอนใช่ ใช่บทแบบจาก
มาลองเล่นดู
ใช่ครับ อะไรนะอะไรอนาคตอะไรนะ บอกว่าแบบเออแบบผมจะไม่เสี่ยงอนาคตผมไปตอนนี้หรอกนี่ครับแต่ว่าตอนนั้นอะผมพูดว่าผมจะไม่เสี่ยงตอนนี้หรอกอนาคตผมอะ <laughs> ครับมันก็สลับกันใช่
คือเรียง
ใช่ครับ
ครับเป็นแบบปัญหาเรื่องประโยคครับ
แล้วทางน้องก้องช่วยบ้างไหม
กล้องช่วยหัวเราะครับเพราะแบบ <laughs> มันตลกอะแบบเข้าไปแล้วแบบ <laughs> เขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่แล้วแบบ ก็ ท่องสักแป๊บหนึ่งก็ทำได้แล้วครับ
ใช่ครับเพราะว่ามีน้องก้องคอยช่วยครับ
โอ้โห
น้องก้องน้องก้องนี่ถอดเหล็กแล้วพร้อมที่จะเป็นแก้มย้อยเต็มที่แล้ว
แล้ว
ใช่ครับคือเมื่อวานเนี่ยรู้ว่าจะมา fitting วันนี้เมื่อวานกล้องก็เลยไปกินหมูกระทะมาเลย
อืม
ไม่ให้แก้มยา
ข้ออ้างในการกินกินหมูกระทะ
อ๋อแล้วพี่โทล่ะ character พี่หมื่นฟ้าลึกๆนี่คือเหมือนเราไหม
ครับเอ่อถ้าเทียบโดยตรงแล้วก็มีมีส่วนที่คล้ายมากๆเลยครับแล้วก็มีส่วนที่ไม่เหมือนเลยก็มีครับอย่างเช่นที่ไม่เหมือนก็คือเป็นความที่พี่หมื่นฟ้าเป็นคนที่ สู้งานมากๆเลยครับแบบคือในในใน part ของการทำงานพี่หมื่นฟ้าก็จะเป็นคนที่แบบ เด็ดขาดแบบทุกอย่างเลยครับแบบเป็นคนสุขุมอย่างนี้เขาก็จะแบบ
สุขุมวิท
ไม่ใช่อันนั้นถนน
อ๋อ
ครับก็จะดุมากๆเลยครับในการ part ของ part ของการทำงานครับแต่ว่าถ้าอยู่กับน้องที่รักอย่างนี้ก็จะเป็นอยู่คนหนึ่งไปเลยก็จะเป็นแบบ ผู้ชายแบบอบอุ่นน่ารักน่ารักครับ
อ่าแล้วแล้วพี่โทจริงๆเป็นยังไง
ครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมอบอุ่นหรือเปล่าแต่ว่าให้น้องก้องตอบละกัน
อืม
ยังไงคะสู่ขุมวิทไหม
น่าจะไกลไปหน่อยครับรถติดด้วยครับ
อืม
แล้วยังไงเขาเหมือนไหมเขาเหมือนพี่
ก็ก็เหมือนแหละครับรู้สึกว่าที่มีไม่เหมือนมีแบบแค่แบบน้อยมากที่ไม่เหมือน เขาบอกว่าหล่อกว่า จริงไหมครับทุกคน
ยังไงอะน้องกล้อง
ครับผมก็ ก็ถ้าเรื่องแอคก็คือ ผมว่าแบบพอสูสีกันเลยแหละครับระหว่างพี่หมื่นฟ้ากับพี่โท
โอ้โห อืม
แต่ว่าแบบรู้สึกว่าพี่หมื่นฟ้าอาจจะเป็นเป็นแบบคนที่แบบ ตัดสินใจเร็วแบบตัดสินแบบเด็ดขาดมากกว่าแต่ว่าพี่โทเขาแบบอาจจะแบบคิดรอบคอบกว่าว่าแบบ เออเราควรจะทำอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหม
ใช่ครับใช้ใช้เวลาในการตัดสินช้า
ใช้เวลาในการตัดสินใจหน่อยก็เลยแบบมันก็มีอาจสิ่งที่อาจจะไม่เหมือนเพราะว่าแบบถ้าเรารีบไปเลยบางครั้งมันมันก็อาจจะแบบใจร้อนเกินไปหน่อย
ครับ อืม
อืมแล้วที่รักกับกล้องล่ะคะ
ก้องว่าที่รักกับก้องก็ แทบจะเหมือนกันหมดเลยครับแต่ว่าจะมีแค่บางอย่างที่ไม่เหมือนกันคือ ที่รักจะเป็นคนที่แบบ ชอบทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยแบบรักทุกอย่างแบบรักแมวรักแมว
อืม
คือรักทุกอย่างเลยแต่ว่าแบบก็จะมีแบบสิ่งที่กลัวเหมือนกันก็เลย แล้วก็ที่รักเนี่ยจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีตลอดเวลา แต่ก้องรู้สึกว่าแบบก้องมองแบบโลกในความเป็นจริงก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มันก็จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรแบบทุกอย่างมันก็ไม่ได้ดีตลอดแบบไม่ได้ดีเสมอไปก็รู้สึกว่ามันก็เป็นข้อที่แตกต่างระหว่าง ก้องกับที่รักเหมือนกัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอเราแบบว่าสวมบทเป็นที่รักไปเนี่ยเราเดี๋ยวเราจะต้องกลายเป็นคนแบบ energy เดียวกับที่รักไหมก็
ต้องเป็น energy เดียวกับที่รักเลย
ส่วนพี่โชเนี่ยก็คือพี่หมื่นฟ้าเนี่ยก็จะเป็น feel แบบโอ้โหเศรษฐีรวยมาก สายเปย์
ใช่ครับ
อันนี้เตรียมเปย์เรียกคะหรือว่าเปย์อยู่
อันนี้เดี๋ยวให้พี่หมื่นฟ้าเปย์ครับ
เอาละพี่โทอะ
พี่โทพี่โทขอนิดนึง ครับผม
เปย์ปะ เขาพร้อมเปย์ไหม
เป็นบางโอกาส
อ่า
บางโอกาสที่ได้เจอครับ
อยากไปกินหมูกระทะ
ใช่ครับ แล้วก็กินอย่างอื่นด้วย
พี่โทบอกจะซื้อร้านหมูกระทะเลย
จริงหรือเปล่า
หืมตอนไหนไม่ใช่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 
ซื้อแฟรนไชส์มาเปิด
อันนี้คือพี่โทหรือพี่หมื่นฟ้าที่จะซื้อร้านหมูกระทะให้
พี่โทมัส
เออ
แต่ว่าแบบเปิดหน้าบ้านแล้วแบบมีแค่โต๊ะเดียว
อืม
อ่า ลูกค้ารับรับลูกค้าคนเดียวเหรอคะ
ใช่
อืมครับ ครับ
อันนี้บอกอันอันนี้น้องกุ้งน้องก้องน้องกุ้ง
พนักงานก็คือผมคนเดียวเหมือนกัน
น้องก้องบอกหรืออวด
อันนี้แบบบอกให้พี่เขารับรู้จะได้เปิด
อ
อ๋อ
ว่าอยากได้เหรอ
ืมครับอ่ะพี่ก็อยากได้ลูกค้าเหมือนกันนะครับต้องมาทุกวันนะ
ใช่ ได้
อืม
เขาให้ไปเปิดหน้าบ้านเขา
ได้โอ้โหหน้าบ้านน้อง ไม่มีที่ให้เปิดแล้วครับ
อืมอ่ะยังไงเรายังไงเราให้เขาไปเปิดไหม หรือเราจะเคลียร์พื้นที่เขาไหม
อืม
เดี๋ยวเอาจักรยานออกให้
โอเคได้
ก็โต๊ะเดียวอะเนาะลูกค้าคนเดียว
อืมโต๊ะเดียวเก้าอี้เดียว
ใช่โต๊ะเดียว เก้าอี้เดียว
อืม
อืมแล้วในใจคนเดียวหรือเปล่า เห็นไหมพี่เก่งไหมเก่งนะดูข้างหลังเขา พี่โทเขาจ่ายแล้วโทรมาว่าไงก็
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ยังไง
ชึ่ง
น้อย
ครับผม
มันเขินเหรอ
นิดนึงนิดนึง
อ๋อ นี่เขาถอดเหล็กดัดฟันน่ารักนะ
ครับ อืม ตอนถอดกับไม่ถอดก็
น่าเหมือน
น่ารักคนละแบบครับ
ล่าสุดเห็นเขาทำคุกกี้เขามาให้ชิ้นนึงไหม
คุกกี้อ๋อเขากินหมดแล้วอ่ะ
ไม่ถึงว่าหมดแล้วคือเขาไม่ได้เอามาให้เราเลยเหรอ
หมดตั้งแต่ที่บ้านแล้วครับ
ใช่
ทำไมไม่แบ่งพี่โทบ้างคะคุณก้อง
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะทำใหม่ให้ครับ
อืม ได้เดี๋ยวก็จะทำใหม่
ใช่
สักวันหนึ่งที่ อยากทำแล้วกันนะ
ได้ครับ
จะ
เดี๋ยว
จะทำให้พี่โทเยอะแค่ไหนชิ้นเดียวหรือว่าโหล
เอาเป็นชิ้นเท่านี้ชิ้นเดียวชิ้นเท่านี้
โอ้โห เข้าเตาอบได้ปะเนี่ย
เขาไม่ได้ ต้องซื้อเตาอบใหม่แล้ว
อ๋อซื้อเตาอบใหม่
อ๋ออันนี้คือบอกใครบอก
ก็คืออ๋อเดี๋ยวน้องเขาจะไปซื้อเองใช่ไหม
ไม่พี่โทรซื้อมาให้
ครับก็รอติดตามครับคุกกี้ของน้องก้อง
อ๋ออ๋อแต่ให้พวกพี่รอติดตามคอนเทนต์นั้นเลยใช่ไหม
ผมรอติดตามครับ
อ๋อ ทำไหมคะสรุปแล้ว
ทำได้ครับทำได้ตลอดแต่ว่า แถมแบบยาแบบท้องแก้ท้องเสียด้วย
ได้ครับ
ขายแบบเป็นแพ็กเกจ
แบบต้องการแบบใส่เข้าไปในนี้ด้วย
คู่กัน
ทำไมเราไม่มั่นใจหรอคะ
มั่นใจครับแต่ว่าแบบ
ไม่คือน้องน้องเขาจะ ให้ผมปวดท้อง
อืม
เล่นๆครับผม
ยังไง
ใช่ครับนั่น
อ่ะโอเคอ่าเมื่อกี้เนาะที่พี่อ๋อบอกแล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้ได้ดูปีนี้แน่นอนเออเรากลัวไหมว่าเฮ้ยเวลามันจะแบบเราจะต้องเร่งถ่ายอะไรพวกเนี้ยค่ะ
เอออะไรนะครับเล่นฐาน
เราจะต้องเร่งถ่ายไหมเพราะว่าแบบเหมือนซีรีส์เขา
เร่งเร่ง
อ๋อเร่งถ่าย
วางแผนไว้เลยว่าจะได้ดูปีนี้แน่ๆ
อ๋อ
อ๋อครับก็
เป็นกังวลไหมคะ
ครับก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเราให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างก็จะไปด้วยดีครับ
ครับก็น่าจะทันอยู่แล้วแน่ๆเพราะว่าแบบ เราก็จะมีการเปิดกล้องภายใน สิ้นเดือนนี้แล้วก็รู้สึกว่า น่าจะยังไงก็ทันออนปีนี้แหละครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้ก็คือพี่โทก็คือถนัดเรียกที่รักหรือยังคะ
ครับอ๋อถ้าแบบ เรียกอยู่แล้วครับเอ้ย
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
ไม่ โอ๊ย
เราไม่ค่อยไม่ค่อยแข่งภาษาไทย
ไม่
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าเรียกน้องก้องอยู่แล้วแล้วก็แบบเรียกที่รักบ่อยครับ
อ่าฮะตอนนี้กล้องเริ่มชินยังเวลาถ้าเกิดว่าพี่เขาจะเรียกที่รักให้มันแบบว่าเข้า
อืม
character อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก็ก็เริ่มชินแล้วครับเพราะแบบมีเวิร์กช็อปกันมาไงก็เลยแบบ
อืมไหนลองดูที่รัก
เออไหนลองเรียกไหนลองเรียกที่รักในแบบพี่หมื่นฟ้าหน่อยสิ
นะครับ ที่รัก
ที่รักว่า
ฮะ
ยังไงคะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ได้ที่รักได้แล้ว
บอก เขาเรียกที่รักเรารักยัง
โอเคอะฝากเนี่ยค่ะฝากให้แฟนๆเราติดตามเนาะเดี๋ยวจะมีทั้งแบบเอ่อบวงสรวงและเปิดกล้องด้วย
อ่า
ครับก็ เอ่อฝากเรื่องกี่หมื่นฟ้า Your Sky the Series ด้วยครับเพราะว่าก็พวกเราเป็นนักแสดงนำนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมแล้วก็เดี๋ยวพวกผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับแล้วก็ขออิง นะครับ
อ่า
uh, uh, please follow us the Your Sky series. uh, Thomas and Gong will do our best to uh, make this series the best series.
That we ever made.
ครับผมแล้วก็ ตอนนี้ทางค่ายก็มีประกาศวันบวงสรวงไปแล้วนะครับ ก็ อยากให้พี่ๆสื่อแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนมาให้กำลังใจเราในวัน ที่บวงสรวงด้วยนะครับ แล้วก็เราก็จะมีถ่ายคิวแรกภายในเดือนนี้ด้วยก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเรา ทีมนักแสดงเรื่องกี่หมื่นฟ้าทุกคนด้วยนะครับ
ต้องอ้อนหน่อยแล้วต้องอ้อนหน่อยละ
ครับ
อ้อนหน่อย
ค่ะที่รักอ่ะอ้อนแฟนๆเป็น
อ้อนหน่อยดิ
เนาะ
กำลังใจให้
อ้อนหม่าหมีหน่อยเร็ว
ครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ที่รักแล้วก็ กี่หมื่นฟ้าครับ แล้วก็นักแสดงทุกๆ คนด้วยนะครับพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ